นี่รู้หรือเปล่าว่าวันวาเลนไทน์ของฉันน่ะพิเศษมากๆเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะพิเศษยังไงอ่ะเล่าให้ฟังได้หรือเปล่า ฉันน่ะอิจฉาจังเลยนะ คนที่คบกันตั้งแต่ตอนเด็กแล้วก็ตอนโตน่ะ ก็แปลกอยู่นะ ในตอนที่พวกเราเป็นเด็กพวกเราก็รักกันแบบว่าหัวใจปิ๊งเลยแหละอ๋อมาแล้ว โอ้แฟนเธอมาแล้วดูนั่นสิ โอ้โหตอนเป็นเด็กถือลูกโป่งมาให้กันด้วยงั้นเหรอ โอ้นั่นนะเด็กเฮ้ยอิจฉาจะไหมเลยอะและนี่คือตอนเป็นเด็กของฉันในวันวาเลนไทน์ฉันก็จะได้ลูกโป่งเฮ้ยหลบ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 อ๋ออ๋อเออตอนเป็นเด็กฉันรู้ว่าเธอชอบลูกโป่งฉันก็เลยเอามาให้มินนี่ว้าวสุดยอดไปเลยขอบคุณนะโอ้ยอิจฉาจังเลยอย่าดูนั่นสิ
และนี่คือวันวาเลนไทน์ตอนที่โตแล้ว
โอ้ตอนนี้ผมอยู่วัยทำงานแล้วนะคิดถึงมินนี่แล้ว
ไงทำงานเสร็จหรือยังเนี่ย
อ๋ออ๋อวันนี้วันวาเลนไทน์วันครบรอบแฟนผมครับผมขอตัวนะ
อ๋อเอาไปเถอะน้อง
ตายแล้วมินนี่ต้องรอแน่ๆเลยอ่ะอ๋อสายแล้วสายแล้วรีบไปหาดีกว่า
เอ๊ะวันนี้วันวาเลนไทน์แฟนของฉันจะให้อะไรนะ นี่ก็นั่งรอนานแล้วนะ อุตส่าห์เลือกร้านอาหารรอแล้วเนี่ย อืมหวังว่าจะได้ดอกไม้เนอะ
เออมินนี่ครับขอโทษนะที่ทำให้รอที่รัก
มาแล้วเหรอ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะไปกินข้าวกันดีกว่า
โอ๊ยครบรอบแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าในนั้นจะเป็นของขวัญหรือเปล่านะตื่นเต้นจังโอ๊ยต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ๆ
อ๋อถุงอันนี้น่ะเป็นถุงของพี่ทำงานฝากเอามาทิ้งนะ
ฮะเห็นอะไรกันเนี่ย นึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะอ๋อไม่มีอะไรหรอกไปกินข้าวดีกว่า
อ๋อมินนี่เป็นไรอ่ะวันวาเลนไทน์ปีนี้มีดอกกุหลาบหรือยังครับดอกกุหลาบครับผมขายดอกกุหลาบซื้อบอซื้อบออ้าวคุณจะซื้อให้แฟนหรือเปล่านั่นน่ะ
ฮะดอกกุหลาบอยากได้อยากได้
อ๋อมินนี่มีอะไรงั้นหรอมองตาผมแบบนี้รู้เลยว่าอยากได้อะไรโอเคครับผมขอซื้อสิ่งนั้นหน่อยนะครับ
เย้ในที่สุดแฟนของฉันนี่ก็หัวดีขึ้นมาแล้ว
ว่าแต่ว่าอันนั้นราคาเท่าไหร่ครับรู้สึกว่าเธอจะชอบสีชมพูมากเลยเอาลูกโป่งหนึ่งอันครับอ๋อนึกว่าจะซื้อดอกกุหลาบอ๋อมินนี่ต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่าตอนเด็กเคยซื้อให้มินนี่อ้าว
เออเอามาสิอ้าวไหนดอกกุหลาบอะฉันคิดว่าคุณน่ะจะซื้อดอกกุหลาบให้ฉันนี่นะโอ้ยไม่ใช่ลูกโป่ง
เอาก็ผมคิดว่าตอนเด็กเราเคยให้กันแบบนี้ไงเอา
โอ้ยก็ได้
ซื้อให้แล้วทำไมทำหน้างอนแบบนี้ล่ะนี่พี่ครับผมทำอะไรผิดเนี่ยผู้หญิงนี่ขี้งอนชะมัดเลยเนาะโอ้นี่ยังไม่รู้ตัวอีกแล้วว่าทำไมผู้หญิงงอนเนี่ยยังจะกล้าถามอีกโอ้โหรีบไปง้อเธอซะ
นี่แหละตอนโตของฉันน่ะ
และนี่คือวันวาเลนไทน์ตอนเด็ก
เออมินี่เราชวนมาเล่นเทนนิสนะ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านด้วยกันแล้วก็จะแปะสติ๊กเกอร์ให้ด้วยเฮ้ออ๋อแล้วก็ชอบขนมไหมนี่เราแอบเก็บขนมไว้ให้เธอเลยเอาไปโอ้ยตอนเด็กนี่เธอสดใสสุดๆไปเลยขอบคุณนะขนมน่ากินจังเย้ <laughs> ดีใจที่ชอบนะ ตอนเป็นเด็กมีความสุขมากๆเลยอ่ะมันเหมือนกับอาการปิ๊งรักครั้งแรกแต่ว่าถ้าเกิดมีผู้ใหญ่อยู่แถวนั้นที่แซวเราแล้วล่ะก็
ตายแล้ว
ว้ายดูสิมีแฟน
พวกหนูเนี่ยน่ารักกันจังเลยนะ puppy love แน่ๆ
พอถูกล้อบ่อยๆก็รู้สึกอายใช่ไหมเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะเออเออเออ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยอ่ะ
เออน่าอายใช่ไหมเลยทำไมต้องมาแซวเราด้วยเนี่ย พวกผู้ใหญ่ใจ ชะมัดเลยนี่เลยนะตอนเป็นเด็กพวกเราก็จะโดนแซวแล้วก็พวกเราก็จะอายอะแต่ไม่พอนะตอนที่พวกเราไปโรงเรียนวันวาเลนไทน์พวกเราก็จะไปแอบเขียนโต๊ะของคนที่ชอบไม่มีใครอยู่แล้วแอบเขียนดีกว่าแต่ว่าทุกคนห้ามทำตามนะนี่เลยเรารักมินนี่สุดๆหัวใจไปเลยและหลังจากนั้นก็จะแอบเอาตุ๊กตาให้อะวางไว้ตรงไหนดีนะขอบหน้าต่างแล้วกันจะได้มองเห็นก็มินนี่น่ารักนี่นะเราต้องแอบคุยกันไม่งั้นเพื่อนๆก็จะแซวฉันก็จะร้องไห้อีกฮะแอบชอบมินนี่นะโอ้ตายแล้วดูเหมือนว่ามีใครอยู่บนโต๊ะเราด้วยแฮะรีบกลับไปดูดีกว่ากำลังเขียนกระดานอยู่เลยเอ๊ะนั่นมันคนที่เราแอบชอบนี่นะเฮ้ยเจ้าฟันเหยินน่ารักสุดๆไปเลยอะมาทำไมงั้นเหรอฮะก็ชอบนี่นะก็เลยมาเขินจะไว้เลยอะเฮ้ยตอนเป็นเด็กใจตุ้มตุ้มต่อมๆแบบนี้นี่เองเฮ้ยแอบมาเขียนโต๊ะเราว่าแอบชอบงั้นเหรอสุดๆไปเลยอ้าวนั่นมันมินนี่กับต๊อบนี่นะไอ้สองคนนั่นน่ะเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นนะเพื่อนมาเห็นอีกแล้วอะไม่นะอย่ามาแซวแบบนี้ฉันไม่ชอบไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักหน่อยนะน่าน่ะสิพวกเธอจะแซวแบบนี้ไม่ได้นะถ้างั้นเราร้องไห้นะท็อปรักมินนี่ไอ้ท็อปชอบมินนี่เนาะก็บอกว่าอย่าพูดไง อย่ามาทำอีกนะท็อปเราผิดงั้นเหรอเราก็ชอบเธอจริงๆแน่นอนแต่ว่าเราก็อายเหมือนกัน ไม่เอาแล้วกลับบ้านดีกว่าอ๋อและนี่แหละคือวันวาเลนไทน์ตอนเด็กสุดแสนวุ่นวายแต่พอตอนโตมาวันวาเลนไทน์ก็แสนพิเศษขึ้นเฮ้ยทำไมไม่ให้ดอกกุหลาบฉันเลยล่ะต๊อบผู้ชายนี่ทำไมมันโง่จังเลย
เอ๊ะมินนี่เป็นไรอ่ะยังไม่หายงอนฉันอีกงั้นเหรอกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยอ๋อแบบนี้นี่เองวันวาเลนไทน์เขาก็ต้องให้ดอกกุหลาบกันสินะไม่ต้องงอนแล้วรู้แล้วรู้แล้ว
กว่าจะรู้ตัวนะว่าฉันน่ะงอนอะไรฮะ
โอ้ยายนั่นถือดอกไม้มาพอดีเลยฉันขอยืมก่อนได้หรือเปล่า
อ๋อทำไมอ่ะ
ก็ฉันน่ะต้องง้อแฟนตอนนี้ยังไงแหละฉันลืมไปเลยว่าวันวาเลนไทน์เขาต้องให้ดอกกุหลาบนะ
อ๋อก็ได้ก็เห็นแก่วันวาเลนไทน์หรอกนะ
มินนี่
ไม่ต้องมาเรียกฉันเลยฉันจะกลับบ้านฉันจะไม่มาให้นายเห็นหน้าแล้วเพื่อนนายก็ไม่พาไปเจอพ่อกับแม่ก็ไม่พาไป
นี่
เอ๊ะ
ก่อนจะหันมาได้นะเธออยากได้อันนี้ใช่หรือเปล่าล่ะคุกเข่าเลย
เออต๊อบนายก็รู้ใจฉันแน่นะเออนึกว่าจะลืมไปแล้วอย่างน้อยนายก็เป็นสุภาพบุรุษขอบคุณมากเลยนะฉันรักนายนะต๊อบ
เย้ <laughs> น่ารักเฮ้ยต๊อบมีแฟนแล้วเหรอเนี่ยทำไมเพิ่งมาเปิดตัวฟ้าแน่แอบคบกันมาตั้งนานน้องหมิวน้องเหมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
แซวแน่ๆเลยอะเฮ้ยโดนเพื่อนต๊อบแซวทำไงเอ๊ะ
เฮ้ยฉันไม่เคยมีใครที่ไหนหรอกนะน้องหมิวน้องเหมาอะไรนั่นน่ะนี่น้องมินนี่แฟนของฉันฉันภูมิใจสุดๆเลยว่ะ
อุ้ยพอตอนโตขึ้นมานะต๊อบกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็บอกว่าฉันน่ะคือคนรักแล้วก็ไม่ต้องร้องไห้เหมือนตอนเป็นเด็กอีกแล้ว
อ๋อมินนี่ที่คบกันตอนเด็กงั้นเหรอโอ้น่าอิจฉาชะมัดเลยอ่ะนี่คบกันตั้งนานตอนเด็กๆยังจำได้อยู่เลยว่าร้องไห้นี่นะ
อุ้ยรักแฟนมากขึ้นเลยอ่ะวันวาเลนไทน์ตอนเด็กพวกเราก็แอบไปดูหนังด้วยกันด้วยนะเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยฉันรอนานแล้วนะจะเข้าโรงหนังพร้อมกันก็กลัวเพื่อนเห็นนะเอ้ยรีบส่งข้อความไปบอกดีกว่า เออฮัลโหลฮัลโหลเอ๊ะอยู่ไหนแล้วอ่ะฉันรอนายอยู่นะจะมาหรือยังอ่ะเฮ้ยไปดูหนังเรื่องนี้ดีกว่านะเรื่องนี้น่าสนุกมากเลยเพื่อนเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนั่นมันอ๋อมินนี่เธอมาดูหนังกับใครงั้นหรอไหนบอกว่าจะไม่ได้มายังไงล่ะฮะเออคือว่าฉันฉันฉันแค่มาถ่ายรูปนะพวกเธอเข้าไปดูก่อนเถอะทีแรกว่าจะดูแล้วแต่ว่าหนังมันไม่สนุกอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาถ่ายรูปกันดีกว่านะเฮ้ยนี่หนังจะเล่นแล้วนะเนี่ยงั้นพวกเราเนี่ยต้องขอตัวไปก่อนนะถ้าเกิดว่าอยากดูก็ตามพวกเรามาได้เลยนะไปกันเถอะเพื่อนๆโอ้ยรอตัวไปนะฮัลโหลโอ้ยอย่าเพิ่งมานะตอนนี้มีเพื่อนๆของเราเนี่ยเข้ามาดูด้วยแน่นอนว่ามันยากมากๆเลยอยากไม่อยากให้ใครจับได้ว่าพวกเราแอบมาดูหนังด้วยกันเฮ้ยซื้อป๊อปคอร์นแป๊บนึงแล้วก็ซื้อช็อกโกแลตไปให้เธอด้วยดีกว่าวันนี้วันวาเลนไทน์เฮ้ยขอโทษที่มาช้านะถ้าเกิดว่าเราไม่มาช้าเนี่ยหรือว่ามาพร้อมกันเพื่อนก็จะเห็นมินนี่เราซื้อขนมมาแล้วไปดูกันเถอะได้ไงลูกไม่ต้องห่วงนะมินนี่เข้าไปก่อนเพื่อนเลยแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะตามเข้าไปนะต้องเข้าทีละคนนะเฮ้ยอย่างนี้นี่เองคนอื่นก็จะได้ไม่จับได้ใช่ไหมน่ารักสุดๆไปเลยมาถ่ายรูปเก็บไว้กันแล้วแชะน่ารักจังเดี๋ยวเจอกันในโรงหนังนะมินนี่ไปก่อนฮบฮะไม่มีใครเห็นแฮะตอนนี้แหละส่งข้อความไปบอกว่ามาได้เลย
เฮ้พ่อหนุ่มรีบเข้าไปนะเดี๋ยวโรงหนังจะปิดแล้วเนี่ย
เอางั้นเหรอครับเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปนะมาแล้วยังนะมาแล้วยังทำไมมาช้าจังเลยเนี่ยหนังเล่นใกล้จบแล้วเหรอเอ้ยน่ากลัวด้วยรีบมานั่งเร็วอ๋อคือว่านะช็อกโกแลตอืมเอาให้มินนี่แล้วเฮ้ยขอบคุณนะเขินจะไม่เลยอะโอ้ดูนั่นสิผีออกมาแล้วเฮ้ยกลัวไม่ต้องกลัวนะมินนี่ผมจะปกป้องเธอเองมินนี่ปิดตาไว้นะในตอนเป็นเด็กมีความสุขมากๆเลยอะมีคนปกป้องและมันเป็นช่วง puppy love แต่ว่าวันวาเลนไทน์ในตอนที่โตขึ้นน่ะมันก็จะต่างออกไป <laughs> วันวาเลนไทน์นี้ฉันจะแต่งตัวแล้วก็ใส่ชุดคู่มีของขวัญให้ด้วยนะมินนี่น่ะไม่เคยลืมเลยฉันจะต้องโรแมนติกให้ถึงที่สุดเพราะว่าผู้หญิงน่ะชอบอะไรแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยู่แล้วว่ะเอ๊ะว่าแต่ว่าต๊อบเมื่อไหร่จะมาเนี่ยที่รักของฉันไปดูหนังด้วยกันดีกว่าเย้
อ๋อที่รักเย็นนี้มีอะไรกินงั้นเหรอหิวข้าวชะมัดเลยอะต๊อบเหนื่อยจากการทำงานมากๆแล้วต๊อบไม่ออกไปข้างนอกนะวันนี้ทำไมมีดอกไม้เยอะไปหมดแล้วเนี่ยวันวาเลนไทน์มินนี่ทำไรอะ
ก็จะเซอร์ไพรส์ยังไงเล่า
เซอร์ไพรส์อะไรอีกเหรอ
เมื่อเช้าตอบให้ดอกไม้เราแล้วยังไงล่ะแล้วก็จะเซอร์ไพรส์แต่งชุดคู่ไปดูหนังแล้วก็ให้ของขวัญนะสุขสันต์วันวาเลนไทน์แล้วก็วันครบรอบด้วยนะต๊อบ
อ๋ออีกแล้วเหรอเนี่ยอ๋อรู้แล้วนะขอบคุณมากเลยนะเฮ้ยให้ของขวัญเราด้วยงั้นเหรอขอบคุณนะมินนี่นี่รู้ใจสุดๆไปเลยเอ๊ะแว่นตาที่เราอยากได้เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
เออวันครบรอบที่แสนสุดจะน่ารัก
ว่าต๊อบต้องไปใส่ชุดคู่ก่อนนะถึงจะได้แว่นตานั้นน่ะถ้าเกิดว่าไม่ยอมใส่ชุดคู่แล้วไปดูหนังด้วยกันเนี่ยฉันจะงอนแล้วนะ
เอ้า อ๋อ
นี่ชุดเอาไปเปลี่ยนซะ
อ๋อ
เร็วๆล่ะกินข้าวเย็นเสร็จแล้วก็จะไปดูหนังด้วยกันรอนะต๊อบเพื่อเพิ่มความหวานฉันจะไม่ยอมให้ความหวานนี้ลดลง
อ๋อดูหนังอยู่บ้านแล้วก็กินข้าวที่บ้านไม่ได้งั้นหรอก็เหนื่อยออกไปแล้วนี่นะ
ฮะ ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะต๊อบวันวาเลนไทน์น่ะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะไอเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อก็ได้ก็ได้เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยแล้วกันเด้อเฮ้ยแต่เรื่องไปดูหนังเนี่ยไม่รับประกันนะกว่าจะได้ของขวัญต้องไปแต่งตัวตามมินนี่บอกก่อนเฮ้ยอะไรกันเนี่ยวันวาเลนไทน์ยิ่งจืดจางไปเรื่อยๆนะเรามินนี่อาจอยากจะเติมความหวานอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าผมน่ะยิ่งคบกันนานผมเอง ก็เริ่มเหนื่อยแต่ก็ตามใจเธอไปเถอะมินนี่เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะมากินข้าวกันเถอะ
มันต้องอย่างนี้สิต๊อบรักนายนะเอาแว่นตาที่นายชอบ
โอ้โอ้ยขอบคุณนะเอาล่ะดูหนังอยู่บ้านก็ดีนี่นะดูสิ
รีบกินสิจะได้รีบไปนะต๊อบ
เฮ้ยดูหนังอยู่
เอ้านายไม่อยากไปดูหนังที่โรงหนังแล้วเหรอทำไมเล่า
เออผมว่าดูที่บ้านก็ดีนะถ้าเกิดว่าไปดูที่โรงหนังก็เสียเงินเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตก็เปิดดูสิ
โอ้ต๊อบ
นะปีหน้าค่อยไปใหม่นะวันวาเลนไทน์ถึงไม่ได้ไปปีนี้ผมก็ยังรักมินนี่อยู่ดีนะ
โอ้ยตามใจก็ได้พอโตมาความรับผิดชอบก็ต่างออกไปความหวานของเราก็ต้องเติมเต็มแต่ว่านะอะไรยอมได้ก็ยอมไปก่อนปีนี้ฉันได้ดอกไม้แล้วนี่นะฮะรักไม่รักว้าวใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์กันแล้วนะคะทุกคนน้องๆคนไหนเนี่ยมีสติกเกอร์หัวใจหรือยังถ้าเกิดว่าน้องๆแอบชอบใครเนี่ยก็สามารถเอาสติกเกอร์ไปแปะได้นะเอ๊ะแกเป็นใครเนี่ย
อ๋ออย่ารู้เลยฉันอะเอาดอกกุหลาบมาให้เธอด้วยนะเธอจะชอบฉันหรือเปล่าเอาเอาให้
ว่าแต่ว่าใครเอาให้พี่ไอกันแน่เนี่ยเปิดหมวกเลยนี่เลยและละครของพี่ไอก็ได้จบลงไปแล้วขอบคุณทุกคนยังติดตามพี่ไออยู่นะบ๊ายบาย
Candy Pinky.